สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีคร บ
ATH Channel ครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction นะครับ พี่มิวศุภศิษฏ์นะครับผมกับโปรเจกต์ชวนน้องมาร้องเพลงนะครับแล้วเราโปรเจกต์นี้ก็เรา
อืม
react ไปหลายคนแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นของพี่มิวบ้างแล้วนะครับ พี่มิวก็อยู่ในหนึ่งในโปรเจกต์นี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็พี่มิวร้องเพลงเป็นทุกอย่างของ Room สามสิบเก้า นะครับผม
อือหือ
พี่มิวจะเป็นทุกอย่างเป็นอะไรได้อีกเป็นทุกอย่างแล้ว คือตัวเขาก็เป็นทุกอย่าง แล้วตัวเขาก็เป็นทุกอย่างของแฟนคลับด้วย
จริง
อ่ะเป็นเพลงที่เหมาะเขามาก เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมกับ เอ็ม วี จะเป็นยังไงเนาะกับ เอ็ม วี เป็นทุกอย่างของพี่มิวศุภศิษฏ์ครับก่อนอื่นขอบคุณทาง LOVEiS นะครับผมที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับ
ครับ
มาในธีมอะไรขึ้นแท็กซี่อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ลง
อะชวน
เป็นเพื่อนเธอไปดูหนังอยู่ด้วยกันตอนเธอเหงาฟังทุกเรื่องราวที่
โอ้ยเขาเปลี่ยนเป็นแบบเพลงเศร้าวะ
อืม
เธอระบายยาวจนเช้า
เพลงช้าๆซึ้ง
ฉันก็ยังยินดีแม้ไม่ใช่คนพิเศษไม่ได้สำคัญสำหรับเธอเป็นคนโทรปลุกตอนเช้าคอยเฝ้าถามและห่วงใยอยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลาที่เธอไม่เหลือใคร
เขาเปลี่ยน
แม้เธออาจไม่เห็น
มูดใหม่
ในบางวันที่เธอไม่ทุกข์ใจทำได้แค่เพียงแค่ทุกๆอย่างที่เธอขอจะนานเท่าไรไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอเป็นทุกอย่าง เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉัน
มันเป็นเพลงอกหักที่แบบ
เออเขาอกหักขึ้นไปอีก
อุตส่าห์เสียสละยอมทำให้ทุกอย่าง
ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่
คือรอได้เจ็บขึ้นไปอีก
ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย
คือเขาร้องหน่วงขึ้นแหละ เขาร้องช้าลงให้มันแบบ ให้มันดูเป็นดราม่าขึ้นมาหน่อย ให้มันดราม่าขึ้นมาอีก
เป็นคนที่เคยแอบรักเป็นคนที่เคยแอบหวังเป็นคนที่เธอให้ความสำคัญในวันที่เธอไม่เหลือใครเป็นให้เธอได้ทุกอย่างแต่ก็เหมือนไม่มีความหมายทำได้แค่เพียงแค่ทุกๆอย่างที่เธอขอจะนานเท่าไรไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนหนึ่งที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
มันเหมือนเป็น มันเหมือนกับเปลี่ยนยุคไหม
แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉัน
อาจจะเปลี่ยนจากรถรุ่นเก่าไปรุ่นใหม่แล้วก็แต่งตัวเสื้อผ้า
ฉัน
มันทำทุกอย่างแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย อืม
จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมาย
เปลี่ยนรถก็แล้ว เปลี่ยนตัวเองก็แล้ว เปลี่ยนเวลาก็แล้ว
ฟังแล้วดูเศร้านะสงสารพี่มิวมากเลยอ่ะ
ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมาย
อืม อันนี้คือตัวตนพี่มิว เมื่อกี้คือเล่นละคร ให้เข้ากับเพลง
อืม
อ่าโอเค ถือว่าเป็นเนื้อเสียงที่เขาใช้ปกตินะ แต่แฮมว่าเขามีลูกเล่นเยอะขึ้น มีเทคนิคอะไรเยอะขึ้น
อืม
มีการร้องดึงจังหวะ มีร้องแบบขึ้นลงแบบที่มันเทคนิคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ค่อยได้เห็น อืมอืม
ความหมายพี่มันเปลี่ยนไปเลยอะเพลงเนี้ย
อืม
รู้สึกว่าคือตอนเนี้ยความรักน่ะมันบอกกันไม่ได้เนอะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะคิดยังไงกับเราแต่เราอะเราก็ทำหวังดีว่าเออดูแลเขาเป็นให้ทุกอย่างก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเห็นค่าเราแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอะ
อืม
อืม
แต่มูดเดิมของเพลงอะมันไม่เศร้าเท่าเพลงตอนนี้นะเวอ่ร์ชันนี้เขาปรับให้มันดูเศร้าขึ้นไปอีกเนี่ย
ใช เหมือนแบบว่าผิดหวังอะคือทำให้ทุกอย่างเป็นให้ทุกอย่างแล้วก็ยังไม่เป็นอะไรให้เธอได้เลยอะอืม
อืม เธอไม่ต้องกลัวหรอก เธอเป็นอะไรครับว่าเธอว่า มิวเลียนก็รัก <laughs> มิวจะเป็นอะไรมิวเลียนก็ยังรักค่ะ
อืม อืม
อันนี้พี่พี่พี่มิวจะพี่มิวจะเสียใจแค่ไหนเป็นไรเดี๋ยวทุกพี่มิวเป็นทุกอย่างไม่ได้เดี๋ยวมีคนเป็นทุกอย่างให้ได้
ใช่มาเป็นทุกอย่างของพี่มิวเอง
โอเคครับถือว่าเออน่ารักครับว่าเขาคำว่าน้องๆที่มาร้องงานเนี่ยทุกคนเปลี่ยน mood เพลงหมด อันนี้ก็เป็นอีก mood หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เปลี่ยนจะแบบตอนแรกคิดว่าเพลงเพลงนี้จะมาเปลี่ยน mood ได้ไงวะเพราะมันค่อนข้างจะลงตัวมันแบบ มันไม่สนุกขึ้นมันก็เป็นแบบตัดพ้อ
อื
คือเขาเขาก็เป็นเรื่องแบบดราม่ามากขึ้นดิ่งมากขึ้นอะไรเงี้ยเออทำว่าก็น่าสนใจดี
ม
โอเคอ่ะถือว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่นี่พูดถึงถ้าเราพี่นิวนะพี่มิวนะพี่มิวทำ cover ทั้งร้องเพลงใหม่รวมๆกันที่ทั้งปีที่ผ่านมานี่คือแบบ
ไม่รู้กี่
นี่ยังไม่ครบปีนะยังไม่ครบปีนะ
ไม่รู้กี่สิบเพลงแล้วอ่ะเออ
ยังไม่ครบปีเลยนะ <laughs> เยอะมากในปีที่ผ่านมาบ้าบอ
อืม ทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งก็มีเออ
เยอะมาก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 ถือว่าเป็นถือว่าการเปิดตัวเป็นนักร้องของพี่มิวในปีนี้คือโคตร success อะคือแบบน้องแบบร้องเพลงเยอะมากในปีที่ผ่านมานะครับผมยินดีกับน้องด้วยเราติดตามผลงานน้องๆต่อไปนะครับผมในอนาคตก็ไว้เจอกันใหม่กับช่องเราเหมือนกันแล้วก็จะมา
อืม
reaction พร้อมๆกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย